เอาเกิดให้เปิดอีกทีมงตั้งกระเอ็นดีบี ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหความผิดพลาดของไพโรจน์เอี่ยมมาก ปัดไม่โดนบอลครับลูกนี้ NDB ก็หวานสิครับ
1-0ครับเอาจนได้ครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นภูเก็ตครับจังหวะนี้ของ NDB นี่ครับ บอลเปิดจากกลับขวานะครับ โดนสกัดทิ้งออกไป แล้วกลับไปเข้าที่เดิมเลยนะครับได้เปิดเป็นรอบที่2ครับ คราวนี้น้ำหนักได้ครับไปเสาไกลแล้วชงไปเสาแรก กะจังหวะพลาดจริงๆครับไพโรจน์ออกมาลูกนี้บอลกระดอนหนีมือครับ มันพอเหมาะพอเจาะเลยครับจังหวะสกัดของแนวรับสุโขทัยครับ โอ้นิดเดียวจริงๆครับไพโรจน์ลูกนี้บอลมันไปตกพื้นก่อนครับ ทำให้จังหวะพุ่งมาแล้วแหมเฉียดปลายมือไปครับ ถือว่ารับส้มหล่นไปเต็มๆครับ NDB จังหวะนี้ 1-0 ครับ ภูเก็ตขึ้นนำ
ไปเอาละครับย้ำซ้ายทีหนึ่ง เปิดแรงมาหน้าประตูพักได้บอลเล่นเน้นๆโอ้โห 2-0 แข็งจริงๆครับแข็งจริงๆจังหวะนี้ NDB
เบอร์แรง NDB ครับบวกประตูที่2ของตัวเองให้กับภูเก็ตครับออกนำสุโขทัยห่าง2-0ครับ
โอ้โดนแซะเอาไม่อยู่อ้าวแล้วก็สิ ไปโวยอะไรครับสับประตู
ดูอีกครั้งครับบอลจากทางฝั่งซ้ายของสหรัฐนะครับ เปิดมาแล้ว ก็จริงๆก็ พลาดเองครับคาตาโนะครับสกัดไม่โดนบอลกระดอนเข้าทาง NDB จับหนึ่งจังหวะแล้วก็บรรจงยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับ
เนี่ย
ไพโรจน์จะไปฟ้องว่าแฮนด์บอลหรือเปล่าจังหวะนี้ แต่ว่าสุดปัญญาครับมันค่อนข้างจะใกล้มากครับจังหวะยิงของ NDB ครับ
เนี่ย
นี่ก็ไม่แฮนด์หรอกครับดูแล้วเต็มตัวเลยครับบอลกระดอนขึ้นมาเนี่ย
พีรพัฒน์ก็พยายามเตะแล้วนะครับแต่ว่า NDB ไม่กระเทือนเลยครับ <laughs> ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น พิงสบายๆยิง ไม่ได้ครับยังเป็น 2-0 เท่าเดิม ยังไงครับ อ้าว
อ้าวครึ่งสนามเข้าไปเลยครับ
โอ้โห 3-0 แล้วครับ
อาลิปอจีครับยังไม่เห็นนะครับ แต่แฟนๆเฮแล้วโอ้โห
ต้องขอดูภาพช้าทีนึงครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้น แล้วประตูไปไหน
โอ้โหดู
เขา โอ้โหเดี๋ยวต้องดูภาพช้าทีหนึ่ง
ก็เท่ากับว่าประตูมานาที90พอดีเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้
ลูกที่3ที่สโมสรภูเก็ตเอฟซีได้นั้น บอลอยู่
นี่ครับ โอ้นี่ครับตั้งเตะจากกลางสนามแล้วก็ ตูมเดียวเลยครับ
โอ้ก็ เป็นฟรีคิกนะครับ
ครับ
ก็เล่นเลยครับฉวยโอกาสโอ้โหอาลีฟปอจิ
โอ้เรียบร้อยเลย